เพื่อน Facebook ด้านไลน์เพื่อนๆทางด้านเรียวที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ช่างตัดผมพาเพื่อนๆมาซ่อมพัดลมนะครับ เครื่องนี้นะครับมันร้อนนะครับ เวลาเราเปิดนานๆทั้งคืนเนาะพอตื่นขึ้นมามันจับอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะร้อนมาก มันมีสองสาเหตุก็คือ C เสื่อมกับแกนมันติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเกิดจากอะไรนะครับอันดับแรกก็ถอดตะแกรงออกก่อนเนาะอันดับต่อไปก็หมุนหัวจุกออกครับอันดับต่อไปก็หมุน ล็อกตะแกรงครับมาฝั่งนี้นะครับ ลองจับดูแกนครับว่ามันรู้สึกแน่นหรือเปล่า ตัวนี้ไม่แน่นนะครับนี่หมุนได้สบาย นี่ครับ สำหรับเครื่องนี้ผมจะเช็คคาปาก่อนนะครับ เพราะว่าแกนไม่ติดเนาะถอดหัวจุกกับด้านหลังนี่ออกนะครับ มีฝาล็อกตรงนี้ครับ ก็เพื่อนถอดน็อตออก ใส่รองเท้าทุกครั้งที่เมื่อเราซ่อมถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราซ่อมครับเด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับเพื่อนครับ ถอดมาเจอ C ครับนี่ C ตัวนี้แหละครับที่ทำให้มันร้อนหรือว่าอาจจะ มันเสื่อมนะครับ ผมจะวัด C ดูก่อน การวัด C ไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ แต่เราตัดสายขาดครับ ถอดปลั๊กก่อนนะครับเพื่อนครับ ก่อนจะตัดสายนะครับ กระบอกสายนะครับ ในกรณีที่เราไม่มีคาไม่มีมิเตอร์นะครับ เราสามารถถอดแล้วก็ไปซื้อตัวใหม่มาใส่เลยได้นะครับ แต่ถ้าเรามีนะครับก็จะง่ายหน่อย เราจะ ไม่เสียอะไรทิ้งนะครับ มีสัญญาลักษณ์ตัวนี้นะครับใน มิเตอร์ดิจิตอลทุกตัวนะครับ ก็แสดงว่าวัดคาปาได้ มันจะขึ้น N กับ F ตรงนี้ เวลาเรา reset ตัวนี้นะครับ บางเครื่องไม่ต้อง reset แค่เราหมุนหา หาสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้นะครับตัวกลางนี่ มันก็จะขึ้นให้เห็นแล้วครับผม ค่า C ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆก็ดูตรงนี้นะ หลายคนยังดูไม่เป็นเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวข้างนอกให้ดูได้ไง ดูคลิปแล้วก็ดูให้ดีๆนะครับนี่ หนึ่งจุดห้า ยู เอฟ นี่ครับ เหมือนบอใบไม้นี่ เนี่ย หนึ่งจุดห้า ยู เอฟ เพื่อนๆต้องไม่ต้องไปดูพวก สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์หรือ ยี่สิบห้า ห้าสิบ เฮิร์ตซ์อะไรพวกนี้นะครับ ดูที่มันมีจุดตรงนี้ครับ หนึ่งจุดห้า ถ้าเป็นสองก็เขาจะเขียนเป็นเลขสองแล้วก็ ยู เอฟ เลยนะครับ เลขสามก็คือสามไมโคร เลขสองก็สองไมโคร หนึ่งจุดห้า ก็ หนึ่งจุดห้า ไมโคร ง่ายๆอย่างนี้เนาะ ทีนี้เวลาเราวัดนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าจะวัดผิดสายแล้วมันช็อตนะครับ เพื่อนซื้อมิเตอร์มาใหม่เสร็จนะครับ เพื่อนก็สามารถวัดได้เลยวัดอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับ สมมุติมันเป็นดำแดงอย่างนี้เนาะ จะวัดตามสีเลยก็ได้นะครับ วัดตามสีดำแดงอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าสลับขั้วแบบนี้ก็ได้ มันก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ นี่เราก็เอามาจิ้มเลย จิ้มตรงนี้ก่อนเนาะ นี้ถ้าค่าขึ้น หนึ่งจุดห้า ก็คือ หนึ่งจุดห้า นะครับ ถ้าเกิดลด ลดค่าลงมันก็คือลดนะครับ ปึ๊บ แล้วก็สีดำก็วัดนี้ ปึ๊บ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปดูที่หน้าจอครับนี่ ซูมไม่เห็นเลยปื๊ด ซูมไม่ได้ ซูมไม่ได้เนี่ย เป็นยังซูมไม่ได้นะครับนี่ หนึ่งจุดสามเก้า นะครับก็คือ ซีค่อนข้างเสื่อมนะครับเสื่อมลงนิดนึง สี่นะครับประมาณสี่เนาะแต่ใช้ก็ใช้ได้อยู่แต่ว่า ถ้าเราจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ เพื่อนได้ดูเลยนะครับ เอ๊ะมันซูมไม่ได้ปึ๊บอ๋อมันซูมอย่างนี้ครับ โอเคไม่เป็นไร ก็ถอดนี่เลยปื๊ดออกมานะครับปึ๊บมีไขควงตัวเดียวใช้ได้แล้วครับผม ก็อย่าดึงตรงนี้แรงนะครับเดี๋ยวสายตรงนู้นมันขาดข้างหน้านะครับเราพยายามอย่าดึงเลยนะครับก็เอาหย่อนๆไว้เลยครับผม ตัดไปเลย นี่ครับ เดี๋ยวเราก็ปอกสายสองเส้นนี้นะครับ ปอกสายเสร็จแล้วก็เอามาต่อตามสีเลยก็ได้ครับหรือสลับขั้วก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็พันสายนะครับตัวนี้มีขายตามร้านนะครับสามสิบบาทนะครับหรือบางร้านก็สามสิบห้านะครับบางร้านก็ยี่สิบห้าบาท แล้วแต่ร้านเขาจะขายนะครับ หนึ่งจุดห้า ไมโครนะครับถ้าไมโครสูงค่าขึ้น เอ่อมันก็จะแพงขึ้นนะครับ พันในหลายรอบก็ได้ครับอย่างเงี้ย แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเพื่อนก็เอาไว้ในตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็ เพื่อนๆก็ใส่ตะแกรงแล้วก็หยอดน้ำมันจักรตรงนี้สักนิดนึงนะครับนี่มันไม่ติดเนาะถึงไม่หยอดก็ได้นะครับมันไม่ติดแต่ถ้ามีก็หยอดไม่มีก็ไม่ต้องหยอดนะครับ นี่ครับมันก็หมุนคล่องตัวอยู่ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนนี่กดเบอร์หนึ่งดูนะครับปึ๊บเสียบปลั๊กกดเบอร์หมุนติ้วเลยครับนี่ ครับเบอร์สองครับ เบอร์สามครับกดสายดูครับ โอเคได้ทุกระบบแล้วครับเพื่อนแค่นี้เองเนาะสำหรับพัดลมไม่แรงพัดลม อาการร้อนที่ตูดเยอะๆนะครับแต่เรามาหมุนที่แกนปรากฏว่ามันลื่น มันมีสองสาเหตุแกนสึกกับ ซีเสื่อมนะครับเพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนได้เลยถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราซ่อมเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยก็นำมาฝากเพื่อนๆตลอดนะครับขอบคุณที่กดติดตามช่องเกษตรสามโดยตลอดที่ให้กำลังแรงใจมาโดยตลอดเนาะ เพื่อนใหม่ๆเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อนเก่าก็อย่าลืมแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจผมด้วยครับแชร์ไปเยอะๆเลยนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวครบคลิปหน้าเจอกันใหม่วิธีการซ่อมพัดลมเล็กน้อยนะครับมาฝากเพื่อนอีกสวัสดีครับ